สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจและสวัสดีสมาชิกกลุ่ม ไลน์ แอท เซเว่น เอ็ม Score ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับมาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับยังคงมีฟุตบอลให้ตามลุ้นตามเชียร์กันเยอะเหมือนเดิมนะครับโดยไฮไลท์คืนวันนี้เนี่ยไปอยู่ที่ฟุตบอลคาราบาวครับรอบสามด้วยนะครับบรรดาทีมใหญ่ก็จะลงเล่นในคืนวันนี้หลายคู่ทีเดียวนะครับก็ไปเริ่มกันที่เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้ากันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะเปิดบ้านเจอกับบอร์นมัธแมนซิตี้เนี่ยออกสตาร์ทในเกมลีกมาแล้วนะครับบุกชนะวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์มาได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับคาดว่าคืนวันนี้เป๊ป กวาร์ดิโอลาจะปรับทัพเยอะทีเดียวนะครับส่งดาวรุ่งผสมตัวสำรองนะครับทำให้ประตูอย่างแซคสเตฟเฟนนี่มีโอกาสลงตัวจริงนะครับเช่นเดียวกับแนวรับอย่างฟิลิปแซนเดอร์ตรงกลางมีแพทริกโรเบิร์ตเลียมดีลัดนะครับกองหน้าดาวรุ่งวัยสิบเจ็ดปีครับหรือแม้กระทั่งฟารันตอเรสตัวใหม่ก็อาจจะได้เล่นในคืนวันนี้นะครับฝั่งของบอร์นมัธทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพนี่เพิ่งตกชั้นลงไปนะครับรอบที่แล้วนี่เอาชนะจุดโทษคริสตัลพาเลซมาได้นะครับแล้วก็ออกสตาร์ทในฟุตบอลลีกมาสองนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับคืนวันนี้สภาพทีมไม่มีโจชัวคิงครับที่ยังเจ็บตัวหลักที่เหลือเนี่ยลูอิสคุกฟิลิปบิลลิงนะครับคู่หน้าเป็นแซมเซอริกกับเดวิดบรูคนะครับสถิติ head to head ที่เจอกันมาสิบเกมหลังสุดแมนซิตี้ชนะทุกเกมนะครับเพียงแต่ว่าเงื่อนไขคืนวันนี้แมนซิตี้ต้องยิงเยอะมากนะครับเล่นในบ้านแล้วก็ตามแฮนดิแคปต้องยิงถึงสามลูกครับคือเหนือกว่าเหนือกว่าแน่ครับแต่ว่าการที่เป๊ปส่งดาวรุ่งผสมสำรองนี่ก็จะทำให้บอลหมัดมีโอกาสมากขึ้นนะครับดังนั้นดูแล้วผมว่าโอกาสจะมายิงขาดแบบทีมชุดใหญ่ปกตินี่ยากครับวัดใจไปที่บอลหมัดที่เน้นเหมือนกันนะครับต่อให้แพ้ก็แพ้ไม่เกินสองประตูนะครับยังไงก็เต็มที่ก็คือสองประตูครับเชียร์ไปที่บอลหมัด คู่ต่อมาเวลาเดียวกันนะครับไปดูลินคอนซิตี้ครับทีมจากลีกวันจะเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลจากพรีเมียร์ลีกนะครับลินคอนซิตี้เนี่ยรอบที่แล้วบุกถล่มแบรดฟอร์ดซิตี้มาห้าประตูต่อศูนย์ในเกมในรอบก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็พวกเขาออกสตาร์ทในเกมลีกมาสองนัดชนะรวดในลีกวันด้วยครับสามแนวรุกก็มีแฮร์รี่แฮนเดอร์สันจอร์เก้กลันนะครับทอมฮอปเปอร์เป็นตัวทีเด็ดฝั่งของหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยได้บายมาเล่นในรอบนี้นะครับออกสตาร์ทในพรีเมียร์ลีกในฐานะแชมป์เก่านี่ชนะสองเกมรวดนะครับเกมล่าสุดบุกเอาชนะเชลซีมาได้ สองศูนย์ ครับคาดว่าเจอเก้นคล็อปจะส่งดาวรุ่งผสมตัวสำรองเช่นเดียวกันนะครับพวกเนโก้วิลเลียมส์ฮาวิเอเลียตนี่ดาวรุ่งมีโอกาสลงตัวจริงครับในขณะที่ตัวใหม่นะครับคอนสแตนตินอสซิมิการ์ด กองหลังจากกรีซก็จะได้ออกสตาร์ทตัวจริงนะครับเช่นเดียวกับแนวรุกอย่างทาคุมิมินามิโนะแล้วก็ดิโอโกโชต้านะครับหัวหอกตัวใหม่ที่เพิ่งจะไปดึงมาจากวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับก่อนเกมเขายกให้ลิเวอร์พูลบุกมาเหนือกว่าเยอะมากนะครับคู่นี้ผมมองว่าจะยังต่างกับเกมของแมนซิตี้นะครับคือจะว่าไปลิเวอร์พูลส่งผู้เล่นสำรองและดาวรุ่งก็จริงนะครับแต่ว่าเราได้เห็นผลงานกันมาอย่างต่อเนื่องครับแล้วก็ผู้เล่นตัวใหม่ดาวรุ่งตัวจริงนี่ก็อยากจะตัวสำรองนี่ก็อยากจะโชว์ฟอร์มด้วยครับดังนั้นดูแล้วเนี่ยแม้ว่ามาเยือนครับแต่ว่าเล่นด้วยความกระหายทีเดียวครับจะบุกมาถล่มแน่ครับสองประตูยืนพื้นมีแน่ลุ้นประตูที่สามเชียร์ลิเวอร์พูลนะครับ ปิดท้ายที่เวลาตีหนึ่งตรงครับไปที่บริสตอลซิตี้ทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพจะเปิดบ้านเจอกับแอสตันวิลล่าทีมจากพรีเมียร์ลีกครับบริสตอลรอบที่แล้วเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะนอร์ทแฮมป์ตันมา สี่ต่อศูนย์ นะครับออกสตาร์ทในฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพก็ชนะมาสองนัดรวดตัวหลักมีอันเดรียสไวมันคูน่าคริสมาตินกับอองตวนเซเมนโยนะครับฝั่งของแอสตันวิลล่ารอบที่แล้วบุกชนะเบอร์ตันมา สามหนึ่ง นะครับแล้วก็เพิ่งจะออกสตาร์ทในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเปิดบ้านชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมา หนึ่งศูนย์ ครับคาดว่าคืนวันนี้ดีนสมิธจะให้แจ็คกรีลิชได้พักนะครับแล้วก็ส่งแนวรุกอย่างเบอร์ทานตาโอเร่อันวาเอลกาซี่คานันเดวิสลงเป็นสามประสานครับแน่นอนก่อนเกมแอสตันวิลล่าถูกยกให้เหนือกว่าเล็กน้อยในการบุกมาเยือนนะครับคือผมมองว่าแน่นอนแอสตันวิลล่าเนี่ยมีการ rotation แน่ครับในขณะที่บริสตอลซิตี้จะว่าไปฟอร์มช่วงหลังก็ดีนะครับดังนั้นโอกาสที่เกมนี้จะยื้อไม่จบใน เก้าสิบ นาทีมีสูงมากครับผมว่าซื้อสองมุมเชียร์ใจเจ้าถิ่นบริสตอลซิตี้ไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับสรุปสามทีมครับชอบไปที่บอร์นมัธ ลิเวอร์พูลและบริสตอลซิตี้ครับเหมือนเดิมนะครับไลน์แอดของเรา แอท เซเว่น เอ็ม สกอร์ ขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ